ในส่วนของท่ายืนเราจะยืนเท้าแยกออกจากกัน ระยะห่างประมาณหนึ่งช่วงไหล่ จากนั้นบิดส้นเท้าออกจากกันจะเป็นท่ายืนดังที่เราเห็นในวิดีโอคลิป ท่ายืนที่ถูกต้องจะทำให้แผ่นหลังของเรามีลักษณะเป็นเส้นตรงดังภาพ เมื่อเรายืนอยู่ในท่าที่ถูกต้องแล้ว ให้เรานำมือทั้งสองข้างดึงมาไว้ใต้ราวนมในลักษณะกำปั้นหงายขึ้น จุดที่เราใช้โจมตีนั้นจะเป็นบริเวณฐานของนิ้ว ระหว่างนิ้วชี้และนิ้วกลาง เป้าหมายในการชกคือบริเวณลิ้นปี่ของคู่ต่อสู้ดังเห็นในภาพ หายใจเข้าโดยสูดลมหายใจเข้าทางรูจมูก และหายใจออกทางปาก ในขณะที่เราหายใจออกให้เราดันหมัดข้างหนึ่งไปด้านหน้า และให้ดึงหมัดอีกข้างหนึ่งเข้ามาที่ข้างลำตัว ทำสลับกันอย่างนี้ ซึ่งเราจะเห็นได้ดังในวิดีโอที่แสดงให้เห็น การหย่อนแขนในการชกจะช่วยในการลดแรงปะทะที่สะท้อนกลับจากการออกหมัดสู่เป้าที่แข็งในส่วนของการชกสองจังหวะ ในการหายใจเข้าหนึ่งครั้ง เราสามารถชกได้ทั้งหมดสองครั้ง โดยให้เราค่อยๆทยอยปล่อยลมออกทีละครึ่ง หรือเศษหนึ่งส่วนสองของทั้งหมดนั่นเองในการชกสามจังหวะนั้น จุดที่แตกต่างจากการชกก็คือในการหายใจเข้าหนึ่งครั้ง สามารถปล่อยหมัดในการโจมตีออกได้สามครั้ง และจุดตายที่เพิ่มมาในการโจมตีอีกหนึ่งจุด ซึ่งเป็นบริเวณใต้โพรงจมูก ดังที่จะแสดงให้เห็นในภาพนี้